เปิดคลิปเบาๆนะคะ วันนี้เราก็จะมุ่งหน้ากันไปที่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ เพราะว่าเราก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเนาะว่าในวันที่เราเดินทางร้อนขนาดไหนนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ 35 องศา ตอนนี้เป็นทางด่วนพระราม 9นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมุ่งหน้าไปที่ไหนนะคะทุกคน
วันนี้เราจะไปกินนกเงือก นกเงือก
อะไร
พูดผิดนางเงือก
โอ้หน้าอย่างขาว
ใช่ อันนี้บ้านสีดำที่
ไม่ใช่อันนี้มันรุ่นเก่าแล้ว
หนูยังเข้าใจว่าตัวเองยังไปพัทยาอยู่
<laughs> ไม่ได้ไปพัทยา
เราไปไหน
เราไป
ศรีราชา
เออใช่ศรีราชา
เอาแวะบางแสนก่อนเราต้องไปแตะ น้ำทะเลนิดนึง
ติดไกล
กินข้าวแกงก่อนไปกินหมึก กินได้กินข้าวแกงก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Temtemchannel นะคะ ก็วาร์ปกันมาจากประเทศจีนเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวของประเทศจีนนะคะ ก็คือคนหรือเรียกง่ายว่าวันชาติจีน เต็มก็เลยไม่ได้รับงานช่วงนี้แล้วก็พอไม่อยากต้องพาทุกคนไปผจญภัยกับการรอคิวแบบนานๆมาก ถ้ามีเวลาจะ insert ให้ดูนะว่าภาพของการที่ผู้คน มาเที่ยวในวันหยุดจีนเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะปึ้งปึ้งปึ้ง วันนี้ด้วยความว่าอยากพักผ่อนกับพี่ปอนะคะ ก็เลยออกมา ชวนกันออกมาหาอะไรกินนะคะ ที่บางแสนนะคะ แล้วก็มาหาแม่ด้วยนะคะ วันนี้ตอนนี้มาถึงเนี่ยมันก็เที่ยงแล้วแล้วร้อนมากๆ แล้วก็เพลียแล้ว แล้วก็ เลยคิดว่า จะ อยู่บนรถ ทำอะไรนะคะ เราก็จะมีการไปให้อาหารลิง นี่เราเคยขึ้นไปที่เขาสามมุกแต่เราไม่เคยให้อาหารลิงบนนั้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปข้างบนเขาสามมุกนะคะ ไปให้อาหารลิงกัน เพราะว่าซื้ออาหารลิงมาแล้ว นะคะ เราได้กล้วยมาแล้ว เราจะเอากล้วยไปให้ลิง อ่ะ กินซะ
อ้า
<laughs> อันนี้50 บาท ไปค่ะ
เอ้ยกล้วยนี้อร่อย
กล้วยไข่เหรอคะ
อ่ะ
เมื่อกี้ป้าเขาเขียนว่าลิงชอบกินไข่นก
เออเพราะว่าป้าขายไข่นกไง
ไข่นกกระทาเนี่ยนะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ปอเห็นอะไรไหม
มีเด็กด้วย
นี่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  คุณแม่ <laughs> ไปเอากล้วยไปให้ลิงกันเถอะ ปวดฉี่เฉยเลย
เออ
<laughs>
โอ้ย โอ้ย
โอ้ มาแล้ว น้องมารอแล้ว <sighs> เราเอาอาหารไปให้น้องกันเถอะ อย่ามาหยุ่งกับสัน อย่ามา
นี่เอาสองเคยไหมก็ได้
กินบ่อ๋อ ลูกกินนมที่นี่มีอะไรอย่างนะ
เฮ้ยมันไม่ดุร้ายนะ
แบบที่พี่ปอบอกเลย มันไม่ปีนใช่ไหม
ใช่
ลิงที่ลพบุรีเป็นไง ขึ้นหัว
น่าจะ โหดร้ายกว่า
ไปกันต่อ เราจะไปให้อาหารลิงข้างทางแล้วกัน เพราะว่า ระหว่างทางลงไปไม่ไหวแล้วร้อนมาก ตอนนี้อากาศข้างนอกน่าจะ ตอนนี้อากาศ35 feeling ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ50
อยู่อะไร50
feel like แบบว่า อันนี้เขาบอกว่ามองเห็นเกาะสีชังด้วยนะพี่ปอ ชีวิตนี้ ไป น้องยังร้อนเลย เราจะไม่ร้อนได้ยังไง
ลิงยังหลบเลย
น้องยังร้อนเลย
เฮโลลิงเอาไหมเอาไหม
บอเอา
ไม่เอามันมีเยอะแล้วอ่ะ ของหวานของหวาน
กล้วยทั้งหมดนี่ เราได้กินเองแน่นอนพี่ปอ เพราะว่าเขาไม่กินเลยอ่ะ ดูสิ กล้วยหนึ่งชิ้นที่เราถือไว้
เอาไหมเอาไหม
เอาบออีหล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ก็ด้วยความไม่ย่อท้อนะคะ เรากลับมาที่เดิมอีกรอบค่ะ
ให้เธอมากินแล้ว
นี่มันนี่
นี่กล้วยเต็มเลย เธอ อ้อนนะเธอมากินกล้วยเร็วๆ ฉันเอากล้วยมาให้ อยากกินไข่นกกระทาไหม ถ้ากินกล้วยของน้องนั้นเท่มาก
กินไหมกินไหมกินไหม
กินค่ะ ถ้ากินกล้วยหนูเท่มากลูก แล้วเด้
รับรับรับ รับเร็วโอ้โหจบแล้ว เดี๋ยวมันนี่นุ้ยเขย่า เอาไหม
เอากล้วยไหมลูกอ่ะ
มานี่
มาน้องมาเอากล้วยเร็ว
เร็วไม่ต้องกลัว หัวเดิน
หัวเดิดก็มา
เอ้ย แบ็คแฮนด์ให้เลย เดี๋ยวมันจะ เฮ้ยเอาเดินหนีอีก นี่ให้ตัวเดิมเนี่ย ให้ตัวเดิมก็ได้ ข้างล่างอ่ะ อ้าว <laughs> อากาศเหรอ
เศร้าอ่ะ
ก็หลังจากเศร้าที่ลิงไม่กินอาหารนะคะ ก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจในการจะถ่ายคลิปต่อนะคะ วันนั้นก็เลยได้ไปคาเฟ่หนึ่งที่แล้วก็กินข้าวเย็นก็กลับกรุงเทพเลยค่ะ ก็ bye bye กับภาพในวันนี้ด้วยบรรยากาศการขับรถกลับละกันนะคะ bye bye ค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ